แม่ แต่เลือดลมแล้วปีตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียละ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจืดจากปูนปูน ปนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในต้นตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตั้งใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
เออในบัตรประชาชนมันสิบแปดครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
กี่กันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านที่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอหอกอ่ะ
คือพี่ไม่เจ๋วก็น้องผมที่ว่าก้าวนี่คือพี่ไปซื้อครีมตาหน้าขาวมันใช่ไหม
ครีมตาหน้าขาว
ครับ
ไปตาที่หัวเลยครับ
ไม่ไม่ใช่ตาที่หัว แต่ว่าพี่ตาแต่แต่แต่หน้าเลยตึงปอดนอนหัวมันปลาดมอนพอหัวปลาดมอนตึงครีมมันไหลใช่ไหมไหลมันเอื้อออกครีมไปอยู่ที่หัวมอน
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมตาหน้าขาวซื้อมาแต่เฮเย็นที่ไหนก็เฮเย็น ตรงไหนลาวเฮเย็นจันไม่รู้จักเฮเย็นก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นแต่มอนปล่อยไม่เออคนเรียกเซรุ่มไม่เซรุ่ม มันเซรุ่มนูยาที่รู้เลย ไอ้โต้กำลูเป็นกัน โยปันนั้นนายโต้ไม่รวยเลย นายโต้มาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะอันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยตอนนั้นเออ ปล่อยตั้มเลยที่โลกว่าสัจจังเคยร้อยสัจจังคือปลาสังวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันไม่ถึงสัจจาใช่ไหมอาจารย์ฮันในโลกสัจจาครับถึงสัจจาเคยไรโลกนายตองคือครูมองทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันได้กับกูเคยที่ว่าเคยกันนะ อันนี้ไม่โบแก่ตายอุ้มไม่ติด ผมมาจริงกูเราตับเลยตัว ทำในใจ เข้าใจไหม ตองได้ไหมนายโตเพื่อตีฉันใกล้พอได้ไปช่วยชวนช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราดเออหัวน้อยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมาย่ำอะไรก็แค่มาย่ำแล้วก็มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเตเออมายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา ซอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้าเปรตเปรต ห่างกันไม่ตำแม่อายเพี้ยนแม่ตำอันไม่ตำบุญไม่ตำสร้างแต่กรรมคอยไอ้โต ให้มันมีไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าพรื้มารบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกันเออ จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดเออป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป้ามาส่งตุ้งตึบตึบ ใจจันปอตานนั้นพอเห็นกุยจันแกงไหลร้องเพลงตันว่าขึ้นเลย ร้องตันว่าเออโยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงขัวไหลหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาว แกงใส่เปล่าไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉยแกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเหยื่อไหลชูนเพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ไอ้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย ได้เจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่ประกอบ จริงเนี่ยแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางพาอ้อยใจไปนั้นไหนแก้วชำนาญทางไหมลูก ผมมันก็ชำนาญทางอย่างในป่านมันก็ได้เข้า ในใกล้แต่ชำนาญทางในป่ามั่งที่ไปเตือก็มรณะผมเลยผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพรานเออนายพรานไปเรียนมาจากน้อยจากลูกชายของโกโกโกแต่งหลง แม่มันจบไปสองเดือนมันยังที่จำอยู่เลย ห้องที่ที่ใจนั่งเหลืองนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่จะท้องกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
กับเอเล็กกระสังบาน
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่เจอแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ ให้แกมึงไปเรียนเจอเลยว่าหัวนะ ที่โตกับคริสจะมาเปลืองกันเลย เจอไปได้มาเวียนปวนเหรอ เจอมันสั้นๆ เจอมันโปร่งๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตๆฮัน ตั้งเจอมันดีมันปอดไอ้กวางไอ้ไปรอมึงนี่แปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้ว
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่อ